นึกว่าหลุดเฮีย นึกว่าหลุดไปแล้ว เป็นฮันเตอร์นิวโกเทลครับผมหมายไหน เอาที่แรกผิดนะ เอามาซ้ำอีกทีหนึ่ง ค่อยๆเขย่า โอ้ ติดกิ่งไม้ผมนึกว่าไปซะแล้ว ดีนะลงลึก โอเคครับผมฮันเตอร์นิวโกเทล ให้สวยครับ หมายแหน่ค่อยๆเขย่าครับกัดผิดแล้วค่อยๆเขย่า งัดมันขึ้นมาด้วยคันฮันเตอร์ เนมิซีครับผมเวท8 20 สาย PE โคนอตพัด PE 2พอครับตกปลาช่อน โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกคนบ้าเบ็ด กัดดีกัดเร็วนิวก็เทลเลยครับ